จ้ะพี่น้อง เติมน้ำเด้อจ้าบานเด้อ เติมน้ำเฮาลงไปประมาณแก้วนะจ้าพี่น้อง คนบาน สิคือป่นปลาน่ะจ้ะพี่น้อง แต่ว่ากินทันได้ได้เด้อ อย่าเพิ่งไปกิน ลาบกะปู ขั้นตอนต่อไปเนาะจ้ะพี่น้อง ที่กรองเฮาจ้ะพี่น้อง ถ้วยเฮาบ่ได้ใช้ประโยชน์ เฮาก็เอาลงไป หันกล้องมาพี้บัดพี่น้อง เดี๋ยวข้อยสิกรองกะปูให้พวกเจ้าเบิ่งบัด ถ้ามันแข็งคักเฮาก็เติมอีกก็ได้จ้ะพี่น้อง เติมอีกจักฝาหนึ่งก็ได้ ใส่กะว่าเฮาละเลงน้ำพอได้ ละเลงน้ำพอได้ล่อมัน มันออกมาเนาะจ้ะพี่น้อง ใส่ลงไปเลยจ้ะบัด นี่คือวิธีเอามันลาบกะปูจ้ะพี่น้อง เนี่ย มันสิเป็นจั่งซี้ เฮาก็มากรองเอาเลยจ้ะบัด ถ้าอยากสะดวกถ้าอยากนี่ก็ปั้นเอาเลยจ้ะพี่น้องมือปั้นเอาเลย เดี๋ยวแม่จ่อยขออนุญาตเลยจ้ะพี่น้องมือเฮ็ดดีแล้วล่ะ เฮาก็มาบีบปั้นเอาเลย ขี้เหงื่อมันเฮาก็เอาทิ้ง วางแล้ว ส่ำนี้ก็กินบ่เบิดแล้วจ้ะพี่น้อง เสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะ บ่มีการปิดบังเลยจ้ะพี่น้อง เฮ็ดแบบทุกขั้นตอนให้เห็นเลยเฮาก็มาคนเลยจ้ะบานพี่น้องขั้นต่อไปดังไฟเลยจ้ะบานพี่น้อง ขั้นต่อไป เดินทางมาเครื่องแล้วล่ะจ้ะพี่น้องใจเย็นๆ นี่จ้ะพี่น้อง หลังจากที่เฮาออแล้วเนาะจ้ะพี่น้อง เฮาไปอุ่นห่อนแล้วเฮ็ดสุกๆนี่คือมันจ้ะพี่น้องเหลืองอ๋อยตาแซ่บเลยจ้ะเฮาก็มา จัดการปรุงเครื่องเลยจ้ะบานพี่น้อง เครื่องก็บ่มีหยังหลายมีต้นหอม ข้าวคั่วหัวหอมชูรสนี่แหละจ้ะพี่น้องเครื่องลาบปกตินี่เด้อจ้ะพี่น้อง เครื่องลาบทั่วไป บ่มีการตัดต่อเลยจ้ะพี่น้องบอกแบบสดๆเลยมื้อนี้ ขั้นต่อไปเนาะจ้ะพี่น้องใส่หัวหอมลงเลย โรยหอมลงเลยจ้ะพี่น้อง เฮ็ดสะอาดสะอาดจ้ะพี่น้อง ใส่ปลาร้านิดนึง ใส่ปลาร้าอย่าใส่เยอะจ้ะพี่น้อง ใส่หลายก็สิเค็มเนาะ ขั้นต่อไปชูรสเด้อจ้ะเด้อ ชูรส ใส่ลงไปเลยจ้ะพี่น้องน้ำปลา น้ำปลาเนาะจ้ะพี่น้อง เฮาก็มาคนเลยจ้ะบัด ตาแซ่บบ่ ตาแซ่บบ่จ้ะพี่น้อง อันนี้แม่จ่อยเฮ็ดกินกับลูกสาวหล่าจ้ะพี่น้อง ย้านเผ็ด แม่จ่อยสิพันได้ใส่พริก พริกป่นพริกหยังเติมลงไปเด้อจ้ะพี่น้อง แล้วก็ข้าวคั่ว เดี๋ยวแม่จ่อยไปเอาข้าวคั่วก่อน ขั้นต่อไปข้าวคั่วเนาะจ้ะพี่น้อง ข้าวคั่วก็ตำไว้ ปุกบักเอฟเลย หน่อยใส่หน่อย มักหลายใส่หลายจ้ะพี่น้อง นี่จ้ะพี่น้อง แล้วก็มาลงมือคั่วเลยจ้ะ ขั้นต่อไป ออกมาเหลืองอ้อยๆอยู่จ้ะพี่น้อง ตาแซ่บค่ะ มาซิมเลยจ้ะบัด แซ่บๆพี่น้องเอ้ย ข้าวเหนียวฮ้อนๆ เฮ็ดเบิ่งเด้อจ้ะพี่น้องเด้อ อันนี้พริกแม่จ่อยสิพันได้ใส่ เพราะว่าลูกสาวหล่าสิกินนำอยู่จ้ะ ย้านเผ็ดจั่งสิปรุงใหม่ ขาดพริก หรือว่าสิใส่หอมแดงใส่หยังเครื่องแล้วแต่เฮาตามใจชอบเนาะจ้ะพี่น้อง อันนี้เครื่องแม่จ่อยบ่พร้อมปานใดจ้ะมื้อนี้ โอเคจ้ะมื้อนี้ จ้า ถ้ามักคลิปนี้ก็ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ ฝากเป็นกำลังใจให้แม่จ่อยแหน่เด้อจ้ามื้อนี้ คลิปลาบกะปู ลาบปูนาของแม่จ่อยพาลุยจ้ะพี่น้อง แซ่บๆจ้ะ มื้อหน้าคลิปหน้าพ้อกันใหม่เนาะค่ะเนาะ สวัสดีค่ะ